เอาละครับผมกำลังเฮ็ดส้มอยู่เนาะบ่ทันได้เมื่อบ้านอยู่ครับผม หลังจากเก็บร้านแล้วแล้วก็บ่ทันได้เมื่อบ้าน
ยังบ่ทันได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เห็นได้เบิ่งนำกันอยู่
เฮ็ด อ่าแต่ว่ามื้อนี้เราก็มีแนวกินแล้วเนาะ
จ้า
เดี๋ยวติดตามต่อไปว่าเรามีหยังกิน อืม
จ้า
มื้อนี้กำลังเฮ็ดส้มอยู่ครับผมคุณแม่กำลังเฮ็ดส้มอย่างขะมักเขม้นเลย
เฮ็ดส้มส่งออเดอร์ให้ลูกค้ายังบ่ทันได้แล้วอยู่จ้ะมันสิมืดก่อนดอก
ครับผม
ได้ได้หยังกินน้อพ่อเอ้ยมื้อนี้
อ่าเดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวจัดไปมันต้องมีจักอย่างล่ะ อ่ะติดตามกันต่อไปครับเอาละครับผมมื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการเฮ็ดส้มดอแซ่บ
ส้มดอจ้า ส้มดอครึ่งโลยายนุ่งใส่เกลือเครื่องซ้อนเกลือสินเท่าเด้อจ้ะ
ๆอ่ะอิหยังนั่น
ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียว ซ้อนใส่รสจ้ะ ผงนัวนิดเดียวก็ได้จ้ะ
เสร็จแล้วเรา
หอมห่วยห่วยให้มันเป็นข้ามือจ้ะ
เราก็มาคั่นเนาะ
จ้ะคั้นยุ่งสิละ จนว่ามันหอมพุ่นละจ้ะกับเนื้อมันสิตุยติด กันพุ่นละ เป็นแผ่นเดียวเลย <laughs> คั้นไปก่อน นี่ คั้นแล้วก็คั้นแล้วก็คั้นอยู่นี่แหละจนมันตุย นี่
ได้ที่แล้วมั้งแม่
จ้า
อ่ะชิมมึงดูหน่อยมันเป็นจังไดมันมัน
จนเนื้อเป็นแผ่นเดียวกันก้อนเดียวกันแล้วตุยแล้ว นี่ละ อ่ะซิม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  อืมแซ่บ
เป็นแล้วติ
จ้า ส้มดอนี่เฮาสิเอานัวเป็นหลักจ้ะแล้วก็ ส้มส้มเฮาเฮ็ดขายนี่เฮ็ดหลายมื้อ เฮาสิบ่ใส่หอมนะจ้ะต้นหอมเด้อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นายฮ้อยเผือกวิธีตามเอากับผมมาพบมาพ้อกันอีกแล้ว
โอ้ย จ้า
มามามากินข้าวครับมา โอ้ย
มื้อนี้ยายนงคั้นส้มส่งออเดอร์ลูกค้าหลายไปข้างนอกก็บ่ได้กับนายฮ้อยก็เลย คั้นส้มดอให้พี่ให้น้องเบิ่ง <laughs>
แซ่บๆครับสมดอกับสมผักเสี้ยวนี่
จ้ะ เอามาอีกเขาหิวข้าวแห้ง
โอ้ย มา มาเด้อครับผม กินง่ายๆมื้อนี้จะตายแต่ว่าหัก
จ้า
หักยากอยู่เด้ จะว่าง่ายเด้ อันนี้สมผักเสียงจากกาฬสินธุ์เด้ อ่า
คั้นส้มดอยายนงสิเอานัวเป็นหลัก
แม่นบ่
จ้ะเพราะว่าจังใดมันก็บ่เปรี้ยวอยู่แล้วนะ
อืม
ก็เลยเอานัวเป็นหลักจ้ะ
อืม
มาได้อจ้ะ กินส้มดอน้ำกัน
อืม
อ
ต่อจาก
ืม
ไหนคือว่าแซ่บคักแซ่บแน่เพิ่นว่าเฮ็ดเองซิมเองว่าแซ่บหลาย
สุดยอดสุดยอด มันก็ซ้ำเปรี้ยวเหรอเด้พ่อ
แม่น
พอเย็นน้องคันจน
อื้อหือ แม่น
<coughs>
เหลือไว้กินมื้อนี้เด้อ
อืม
อืม สิไว้ปิ้ง มักมักต้มดอกเวลาเราปิ้งมันสิหอมๆอะนะ อืม ปิ้งข้ามมื้อนี่แซ่บขนาดนั้นต้มดอก มันสิหอมต้นหอม อืม สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด เพราะว่าออเดอร์หลายมาอยู่เดี๋ยวน้องเห็ดไปหาซื้อกับเขาวบ่ท่าน นี่ละ
ตำนี้ก็รู้แล้ว
เอาวิธีเฮ็ดสมดอนนี่ล่ะสู้พี่สู้น้องเบิ่ง
อืม
<laughs>
อืม อืม
คันให้มันตุยข้ามือเลย อืม
บางคน บางคนอาจจะบ่เข้าใจครับว่าส้มดอกคืออิหยังเนาะ
สมคันแล้วกินเลยสมด้วนนะ
ส้มด้วน
<laughs> บ้านยายน้องเอิ้นสมดอ
ดอนี่คำว่าดอนี่ภาษาอีสานเขาสิว่าคือพวกบ่ทันเป็นหนุ่มเป็นสาว เออหากับพี่วี่ขึ้นมาน่ะนะอืมเขาเลยเอิ้นว่าดอ
<laughs>
อ่าพี่วี่ขึ้นมาจะจีบสาวจะหัดจีบสาวหยังทำนองเนี่ยเอิ้นพวกดอ
อืม
งัวควายคือกัน อัน วิลิกวิเล่ขึ้นโคมมุมคนอื่นเขาเอิ้นโตโตดอเอาว่าเออ เด็กน้อยคือกัน โอ้คือขี้ดื้อเนี่ยหมอนี่ดอแต่น้อยเพิ่นว่า อืม
คันสมก็คือคันแล้วก็กินเลยให้มันเป็นข้ามือ
เพราะบางที่เป็น
เอาเลย
เป็นงานเป็นการเนี่ยเฮาสิมาล่อสมนี่เลยมันบ่ได้เด้แม่นบ่ นี่แหละพวกมีฝีมือก็ต้องคั้นส้มดอ นี่ล่ะ ให้คนในงานแม่นได้กิน
คันยำขึ้นยำสองเขาก็ใส่ผ้าขาวนี่แกะกินได้เลย
อืม หรือคั้นเดี๋ยวนี้กินในนั้นแหละ
ทำข้าวน้อย
คั้นจนว่าสีเนื้อนี่เป็นขาวๆเลย นี่เห็นมันสังเกตเบิ่ง
ๆ
ออกเป็นขาวๆเรื่อยๆล่ะ คือ คั้นให้น้ำเนื้อมันแตกนะ สมัยแต่กี้เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเนื้อของ อั่น ควายเนาะโอ้ยเนื้อมันแดงแดง เฮ็ดส้มแดงโอ้ยเนื้อมันงามเลย
ส้มผักเสี้ยน <laughs> เข้ากันดีได้กินกับส้มนะ
อันนี้ก็เป็น วิธีการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งของคนอีสานเราเนาะ เวลาเดินทางเฮ็ดส้มอิหยังให้กันนี่ครับ
จ้ะ
เอาห่อให้ อั่น กันเมือบ้านหลังจากเลิกบุญจั่งซี้นะ เฮ็ดส้มดอฝากกันจั่งซี้นะ เป็นแบบนั้นน่ะ ไผมาช่วยการช่วยงานนะ บ้านเรา
เพื่อหิวข้าวกลางทางว่า
อืม
ก็สิได้แกะกินได้
เพราะว่าแต่กี้มันย่างเดะแม่นบ่ล่ะ
อืม จ้ะ
มีส้มดอฝากไปให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าตั่ว
เนี่ยลูกเดือดซะกัน
โอ้
อืม
เจอลูกโดดเมื่อกี้เนี่ยว้ายเหรอ น้องๆอยากลูกหลานอยากเฮ็ดกินเองก็เฮ็ดได้ครับผม เฮ็ดสูตรคือของยายนงน่ะ แต่ว่าข้อมันต้องมีข้อแม้เดะ ต้องเป็นเกลือสินเธาว์เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เกลือทะเลใช้บ่ได้เดะ อืมข้อแนะนำคือ บ่ให้ใช้เกลือทะเล ต้องเป็นเกลือสินเธาว์บ้านเราเด้อเคล็ดลับมันอยู่ตรงนั้น อืม อือฮึ ส้มพอดี
อืม <clears throat>
บางคนอาจสิกินดิบบ่ได้ ก็สิเอาไปทอดไปหยังก็ได้เนาะแม่
เอาไปทอดไปปิ้งก็ได้
เออเอาไปทอดไปปิ้งก็ได้ครับผม เห็นน้องๆที่อยู่ภาคกลางบางคนก็จะไปผัดใส่ไข่ เออทอดใส่ไข่ก็มี
จ้ะ
ผมว่ามันแซ่บดีเว้ย อันแต่เรานี่มันบ่แล้ว ถูกไฟบ่ได้อะ
<laughs> ถือไฟผิดกระบุญบ่
อืม เราสิเฮ็ดเป็นตอนหรือว่าเราสิแบบฟักก็ได้ครับผม อ่า ตอนก็อย่าตอนใหญ่เพราะมันส้มตอน แต่ส่วนมากเขาก็สิฟักเอาล่ะ
หงายใส่หงายใส่ <laughs>
แต่ว่า เห็นรู้ห่วงเรื่องสุขอนามัยหน่อยสวมถุงหมวกถุงมือเรียบร้อยแล้วแม่เนาะ อืม เน้นความสะอาดจักหน่อย
อืม โอ้จับ เข้ากันดี <laughs> อืม
ว้าว นี่เป็นเคล็ดลับน้อยๆเล็กๆน้อยๆเด้อจากนายเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม เป็นเคล็ดลับหรือว่าเป็น สูตรนิดๆหน่อยๆความรู้
จ้า
นิดๆหน่อยๆ
เวลาว่าเอออยากกินส้มดอคือยายน้องเด้
อืม
อย่าลืมซิมนะจ้า เขาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังทุกอย่างอย่าลืมซิม
แม่น
มันสิเก่งปานใดก็ต้องพลาดได้นะจ้า ซั่นเราต้องซิม มันจึงสิแซ่บ อืม
โอ้ย
แซ่บแต่พ่อเอ้ย <coughs>
เอามานี่ก็กินเผ็ดก็บ่ใครได้เด้อพี่น้องเอ้ยอืม ยากนำบักพริกนี่ ตะกี้น่ะ
อืม
กำใส่กำใส่บักพริกนี่บ่มีย้าน ทุกมื้อนี้กินเผ็ดหลายก็บ่ได้ อืม อืมบ่ บ่แล้วก็ใส่อีกจักหน่อยก่อน
น้อยเน้นใน <laughs> ออเดอร์ยังบ่ทันแล้วเดี๋ยวยายน้องเบรกกินข้าวซื่อๆย้านบ่มีเวลาได้มาหาพี่หาน้องมาพบพี่พบน้องเอ้อก็เลยเฮ็ดวิธีทำส้มดองให้เบิ่งพร้อมเพราะว่ายายน้องสิกินส้มดองมื้อนี้นะ
ส้มฟักส้มตอนก็ยังส่งคือเก่าเนาะ
จ้ะแซ่บยังบ่พอยังบ่
อืม ยังอยู่ เดี๋ยวให้เจ๊นุ่นกินกัน เอ่อไผอยากทักทายกันมาก็ทางมาทาง Messenger เด้อเพราะว่าส่งคือเก่าล่ะครับผมอืมอาจสิช้าจักหน่อยเพราะว่าอยู่กันสองคนตายาย
จ้ะ
ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างอยู่นั่นล่ะก็อย่าว่ากันครับผมอืม สำหรับที่ส่งให้มื้อนี้ก็มีหลายออเดอร์อยู่ อืม ที่ส่งไปเรียบร้อยครับผม
ยังออเดอร์ ลูกค้าสิมาอยู่หน้าร้านมื้ออื่น
ครับถูกต้องครับผม แถมมาจากต่างประเทศอีกต่างหากลงเครื่องมาเพิ่นสิมาเอาเลย
จ้ะ นี่ก็แล้วยายน้องก็สิจัดการต่อ <laughs> เดี๋ยวเฝ้า
อืม เอาละครับผม
เอาละ
เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากลูกฝากหลาน
จ้ะ เดี๋ยว คำเดียว
สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละครับผมอืม
สุดยอดความแซ่บ
เฮ็ดเองกินเองปลอดปลอดภัยที่สุด
จ้ะ
อืม ข้อสำคัญต้องชิม มันถึงจะแซ่บอืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วครับสำหรับคลิปนี้อยู่ดีไม่แห้งกันทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า